สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัท JAP วิศวกรรมนะคะ วันนี้เราจะมาสอบถามเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศของบริษัท JAP วิศวกรรม ว่าใช้โปรแกรมอะไรในการทำงานบ้างคะ
ว่ามาเลยถามอะไร
อยากจะทราบว่าบริษัทนี้ทำงานเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ทางด้านวิศวกรรม นะแล้วก็ ทางด้านโยธาล่ะนะ ทีนี้ในโยธานะมันก็มีหลายแขนง ที่เน้นอยู่ทางนี้ก็ทางด้านงานฐานรากวิศวกรรมฐานรากนะ ก็งานส่วนใหญ่ของที่นี่ก็คืองานเจาะสำรวจดิน นะไปเก็บตัวอย่างในสนาม ที่เขาจะสร้างอาคารสร้างอะไรเนี่ยแล้วก็มาวิเคราะห์ดูว่า ชั้นดินตรงนั้นเนี่ยจะรับน้ำหนักได้ไหม รับน้ำหนักอาคารที่จะก่อสร้างได้ไหม นะ ถ้ารับได้แล้วเนี่ยจะรับได้ค่าเท่าไหร่นะค่าที่มันจะรับได้เท่าไหร่ถ้าดินข้างบนเป็นดินอ่อนก็ จะต้องใช้เข็มยาวเท่าไหร่รับน้ำหนักเท่าไหร่นะ นั่นก็เป็นงานส่วนใหญ่ นะ
แล้วปัญหาส่วนใหญ่ที่พบในโปรแกรม มีปัญหาอะไรบ้างคะ
ไม่มีหรอก <laughs> ที่ไม่มีก็เพราะว่า อันนี้มันเป็น พูดง่ายๆเป็นสาขาวิชาเฉพาะออกมาเพราะฉะนั้นเราจะเอาโปรแกรมทางด้าน พวก ทั่วไปเนี่ยมาเขียนเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วก็ใช้ในพวกโปรแกรม โปรแกรมที่ใช้อยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกMicrosoft Office นะ อย่างพวก Word เนี่ยก็ใช้พิมพ์พวก รายงาน แล้วก็พวก Excel เนี่ยเราก็จะใช้ในการคำนวณ นะ ก็มันก็จะออกมาในรูปนี้
เพราะอะไรถึงใช้โปรแกรม Excel แล้วก็ Word ในการทำงานเหรอคะ
อืม หนึ่งมันนะมันเป็นโปรแกรมที่ หาง่ายมันใช้กันเกลอนะแล้วก็ มันก็มีไอ้พวก อะไรอะมันมีเรามีข้อมูลมีอะไรมีตัวอย่างมีอะไรที่สามารถค้นในเว็บในอะไรได้ นะโปรแกรมอื่นที่จริงมันก็มีโปรแกรมที่พยายามทำเลียนแบบพวกนี้มานะ อย่างไอ้พวก Open Office หรือพวกอะไรนั่นจึงเป็นโปรแกรมที่ ไม่ต้องเสีย ค่าลิขสิทธิ์ค่าอะไรแต่ ไม่ค่อยมีใครใช้เพราะไม่มีคนใช้เนี่ยมันก็ไม่แพร่หลาย ไม่แพร่หลายเนี่ยอย่างเรา ทำไอ้พวก คำนวณอะไรมา ถ้าอยู่ใน Excel เนี่ยเราส่งให้คนอื่นเข้าไปเขาก็จะมี Excel ที่จะไปเปิดมันแล้วก็ดูได้ นะอย่าง Word อย่างอะไรก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอันที่มันแพร่หลาย
แล้วคิดว่าโปรแกรมที่ใช้อยู่ยากหรือง่าย
ไม่ยากครับเพราะผมใช้มันตั้งแต่ตอนเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นมันไม่ยาก ถ้าจะยากอยู่อย่างเดียวว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรยากๆ เราจะต้องเขียน ไอ้แอปพลิเคชันโปรแกรมที่จะใช้อย่างของ Excel ของอะไรเนี่ย เราก็ต้องไปเขียนสูตรเขียนอะไรเข้าไปให้มันใช้ได้
การใช้โปรแกรม Excel และ Word ช่วยในการทำงานสะดวกขึ้นอย่างไรบ้าง
เร็วขึ้น ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันต้องมานั่งคำนวณเป็น step step คุณใช้ Excel เป็นใช่ไหม
ใช่
มันมีตารางมีอะไร เราเปลี่ยนค่าตัวนี้ มันก็ ไอ้ค่าต่างๆมันก็เปลี่ยนไปนะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้การทำงานง่ายขึ้น แล้วก็เราทำมาเป็นเรียกว่า ลักษณะเป็น template คือเป็นแบบฟอร์ม ว่าถ้าใส่ค่าตัวนี้ตัวนั้นตัวข้างล่างเป็นยังไงนะพอเราเปลี่ยนค่าตัวนี้ข้างล่างยังไง เพราะฉะนั้นการคำนวณเนี่ยเราก็จะใส่ตัว variable เนี่ย เข้าไป ในจุดที่เราจะต้องเปลี่ยนแล้วมันก็คำนวณมาได้เลยนะ
คิดอย่างไรกับระบบสารสนเทศที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันคะ
คำว่าสารสนเทศของคุณนี่หมายความว่าไง
หมายถึงโปรแกรมในปัจจุบันเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเคอะที่จริงแล้วมันยังมีโปรแกรมที่มันใหม่กว่านั้นอีกนะ แต่เนื่องจากว่าผมใช้ Excel จนชินแล้วนะ พวก ที่จบมาใหม่ๆ ตอนหลังนี่ก็อาจจะใช้พวก MATLAB พวกอะไรนะ